ชีวิตคนเราเกิดมาบนโลกใบนี้อยู่ร่วมกันบกเกินรอยปีดังนั้นอย่าเกียดกันเลยเพราะมันจะให้โทษอย่าโกรธกันเลยเพราะมันจะเป็นทุกข์ จงมีตาต่อกันผิดพลาดไปก็ให้อภัยกันอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขเธอ